ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเราขี่เรือออกไปสุดขอบ map ของเกม GTA V เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น ผมตั้งใจไว้ว่าจะขี่ออกไปสุดขอบ map จนไม่เห็นแผนที่เลยนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ผมกลัวคนดูจะเบื่อ งั้นเร่ง speed ผมได้ขี่ออกมาถึงชายทะเลแล้วนะครับ ผมเห็นสปีดโบ๊ทกับเรือเจ็ตสกี ผมได้ตัดสินใจขึ้นสปีดโบ๊ทคิดว่ามันน่าจะแรงกว่า เดี๋ยวผมจะขี่ไปสุดขอบ map เลยนะทุกคนจนไม่เห็นเกาะนี้นะ เริ่มได้ ผมขี่มาสักพักหนึ่งแล้วทุกคนประมาณ 10 นาทีนะ แล้วเรือผมก็ดับแล้วมันก็จมลง ผมหายใจไม่ออกเลยออกเรือมาก่อน จะขึ้นไปเอาออกซิเจนเหนือผิวน้ำนะ แต่ไม่ทัน ผมก็เลย